ก็เพิ่งจบไปเมื่อวานครับผมอวสานแล้วก็เรตติ้งได้ สิบเอ็ดจุดหนึ่งครับผมก็ก็ดีใจที่ตอนจบมีผู้ชมมากขนาดนี้ครับ
เรียกว่าหายเหนื่อย
หายเหนื่อยไหมก็หายเหนื่อยครับต้องขอบคุณแฟนๆแทนทีมงานแล้วก็นักแสดงทุกคนด้วยนะครับผม
อ่ะพี่อ๋อมค่ะล่าสุดไหนบอกว่ามีตอนนี้มีสาวคุยแล้วเป็นสาวนอกวงการ
ครับ ไม่มี ไม่มีครับไม่มี
เออ
จริงมีคุยคุยไว้บ้างไหมครับ
ก็มีแต่เพื่อนๆครับ ยังไม่มีใครเป็นพิเศษเหมือนเดิมครับผมเหมือนเดิม
เออ จริงๆเป็นปากแข็งหรือเปล่าแบบไม่ยอมรับอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ได้ปากแข็งเลยเนี่ยนิ่มมากฮะนิ่มมาก
อะ
อ่า
ใช่
ไม่ได้เลือกเยอะใช่ไหมครับ
ไม่ได้เลือกเยอะคือต้องบอกว่าเราถ่ายละครเยอะมากกว่าอาจจะแบบไม่ค่อยมีเวลาไปเจอใครมากเจอก็แต่คนในกองครับหน้าเดิมๆทั้งนั้นครับผม
อ่า
จริงๆแล้วมีแบบไปจีบใครหรือว่ามีใครเข้ามาบ้างไหมคะวนเวียน
อืมไม่ค่อยนะครับ ส่วนใหญ่จะแต่เพื่อนๆเซตเดิมๆกลุ่มเดิมๆอะครับ ยังไม่มีอะไรแบบกลุ่มใหม่ ๆ เลยครับ
ยังไม่เจอคนที่ใช่หรือยังไง
ยังอืมถามว่าเจอหรือยังก็มีแต่เพื่อนๆยังไม่ได้มีใครเป็นพิเศษแล้วกันครับ
ทุกคนมองว่าจริง ๆ แล้วมีแล้วแต่ว่ากลัวกระแสตกเลยไม่กล้าตอบ
ไม่มีถ้าวันไหนผมมีจริงๆเนี่ยผมจะบอกพี่ๆแล้วกันครับ ยังไม่มีครับ
เออ
ตั้งสเปคไว้สูงไหมครับ
ตั้งสเปคไว้สูงไหมไม่นะครับ ผมว่าถ้าเกิดว่ามันจะเอ่อเป็นแฟนกันหรือว่าคบกันเนี่ยมันก็ต้องมีความเข้าใจกันแต่ว่ามันก็อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยอะครับ
อืม
เป็นเอเชียหรือยุโรปดีอะไรก็ได้ครับ ถ้าเกิดว่าเข้าใจเราแล้วก็เข้ากันได้ครับผม
เออพี่อ๋อมไก่เออ
อยากให้เป็นโลกโลกส่วนตัวของเราอะไรเงี้ยอยากให้
มันก็อย่างที่บอกคือมันต้องเข้าใจกันแต่ว่าผมว่ามันต้องเข้าใจในในเรื่องของการไม่มีเวลาด้วยในเรื่องของอาชีพการงานด้วยอย่างเงี้ยครับมันก็ค่อนข้างค่อนข้างจะลำบากนิดนึงครับ
กลัวจะหาสาวยากไหมคะ
หาสาวยากมันก็ยากอยู่แล้วนะสมัยเนี้ย
อ่า
คนในวงการไหมคะจะได้เข้าใจเราอ่ะ
ก็เออผมก็ไม่ได้กำหนดไว้ครับผมแล้วแต่ว่าแต่ว่าถ้าวันหนึ่งมันใช่ก็ใช่ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ปิดกั้นนะครับ ก็ก็ปล่อยไปตามธรรมชาติ ถ้ามันเจอแล้วได้ศึกษากันก็ก็ปล่อยไปเรื่อยๆครับ
อย่างกับน้องเปรี้ยวอะไรอย่างเงี้
กับน้อง
ครับผม
ย
อันนี้ก็เป็นพี่เป็นน้องกันเหมือนเดิมไม่มีอะไร
แต่
จีบ
ครับผม
ว่าเราแบบ
น้องไหมคะพี่อ๋อม
จีบไหมยังไม่จีบดีกว่าครับ ผมว่าคือน้องเขาก็ยังเด็กอยู่ด้วยนะครับ แล้วแต่ว่าน้องเขาก็ก็โอเคคุยกันเป็นพี่เป็นพี่เป็นน้องกันนะครับ
มีโอกาสพัฒนาไหมครับ
ถือว่า
พัฒนาไหมก็ยังตอบไม่ได้ครับ ตอนนี้ครับผม
แต่น้องเปรี้ยวถือว่าใช่สเปคเราไหมครับ
สเปคไหมน้องเขาก็น่ารักดีครับผม อย่างที่ผมบอกคือมันต้องใช้เวลา เรายังเพิ่งไม่ได้คุยกันนานมากเลยครับ
แต่อย่างลูกค้ากับน้องเปรี้ยวมาสักพักหนึ่งแล้วเหมือนกัน
พี่อ๋อมก็ได้
ครับ
ยังไม่ไม่มีโอกาสเดินหน้าจีบ
ก็ยังยังไม่สักพักมากครับ ผมถือถือว่าเพิ่งเริ่มคุยแล้วกันครับเพิ่งเริ่มคุยครับ
ค่ะ
ที่จริงกับน้องสนิทถึงขั้นแบบไปทานข้าวอะไรด้วยกันเลยไหม
ก็มีบ้างครับ ก็มีไปด้วยกันบ้างแต่ว่าไปเป็นกลุ่มบ้างไปกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ก็ทานข้าวกับน้องบ่อย
แต่ก็
บ่อยไหมก็ไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่นะครับ